สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิว Ranger โคตรมืดกันนะครับว่ามี Ranger ตัวไหนใช้งานได้ดีบ้างนะครับตู้โคตรแสงเนี่ยจะจบลงในวันศุกร์ที่ 19 นะครับตอน 10 โมงเช้านะครับนะครับมีเวลาถึงแค่นี้นะหลังจากนั้นก็จะเป็นโคตรมืดมาแล้วนะครับโคตรแสงกับโคตรมืดมาปีละ1ครั้งเท่านั้นครับมาประเภทที่ว่าครบทุกตัวเลยไม่นับพวกรอบพิเศษคริสต์มาสนะครับก็จะมาครบทุกตัวนะโคตรมืดก็จะมาครบทุกตัวนะครับแสงเก่านะครับกับมืดเก่าเนี่ยจะมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นพฤษภานะครับแล้วก็กันยายนซึ่งมันจะมาแค่อย่างละ2ตัวนะแสง2มืด2ครับมันจะไม่เหมือนโคตรแสงโคตรมืดนะครับเรียกได้ว่ามากันแบบมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียวนะผลประกอบการเป็นยังไงบ้างตู้โคตรแสงนะครับก็มาบอกกันสักนิดนึงนะยังมีเวลาตามล่าอยู่นะครับส่วนมืดเนี่ยเดี๋ยวให้ข้อมูลนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับว่าเฮ้ยจะเอายังไงดีจะล่าแสงต่อนะครับจะเปิดโคตรมืดนะครับเดี๋ยวโคโรโบก็มาต่ออีกนะครับ ซึ่งถ้ารูมี่หมดตัวกาชาหมดนะครับยังต้องการตามล่าอยู่นะโคตรแสงโคตรมืดแพ็คต่างๆกับเกียร์นะครับมีทุนอยู่ผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับแต่ว่าเติมถูกในเกม Ranger นะครับมีแค่ระบบ iOS เท่านั้นอยากเติมถูกนะต้องใช้ Ruby ครับเติมจากระบบไหนนะมันจะอยู่ที่ระบบนั้นครับต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับ Ruby กันนะครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน 100% นะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมมืออื่นด้วยใครเล่นเกมดังเกมมืออื่นครับไปดูที่ร้านได้เลยครับราคาค่อนข้างจะถูกมากๆนะครับแล้วก็ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% ติดตามร้านค้าไว้นะครับเวลามีโปรโมชั่นดีๆจะได้ไม่พลาดการเติมนะครับซึ่งตอนนี้ในเกม Ranger นะทาง Ruby ทางแพ็คครับก็ต้องรีบจัดกันเลยครับต่อด้วยโคโรโบกุมภาพันธ์โอ้โหเรียกได้ว่ารีบไปเติมกันที่ร้านค้าได้เลยนะครับ มาดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับโคตรมืดเน้นย้ำอีกครั้งครับวันศุกร์ที่ 19 ตอน 10 โมงเช้านะก็จะมาในทันทีนะครับแล้วก็จะอยู่กันประมาณ 1 สัปดาห์นะครับในการเปิดตามล่าหาโคตรมืดนะครับก็เหมือนโคตรแสงเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูบน top ตำนานกันสักนิดนึงดีกว่าเอากันที่โคตรมืดนะครับเพราะว่าโคตรแสงก็รีวิวไปแล้วครับส่วนอาม่าครับอาม่าก็รีวิวไปวันนี้นะไปดูกันได้ครับเดี๋ยวขอดูกันสัก 3-4 ทีมดูแล้วกันนะว่ามืดตอนนี้นะครับคือปู่แน่นอนจะต้องเห็นแน่ๆนะครับนาฬิกาปู่นะครับนะครับซึ่งบางทีมเราก็จะเห็นตัวบราวน์นะครับยมทูตนะซึ่งตัวนี้มันก็ค่อนข้างจะใช้ดีจริงๆนะนะครับก็จะเห็นกันอยู่นะครับแล้วก็ตัว reset แล้วก็ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับก็คือตัวแซลลี่พิชเชอร์ อันนี้ก็จะเห็นเช่นเดียวกันนะส่วนทางตัวป่วนเนี่ยถ้าเป็นบน top ตำนานเนี่ยถ้าจะเห็นก็จะเป็นตัว สล็อตอันนี้สล็อตนี่เห็นไหม นี่โหคือใครที่เล่นทาง combo แร่หนืดมันก็โหดอยู่นะเราก็จะเห็นทาง combo นี้นะครับเนี่ยบาวยมทูตนะครับโคนี่สล็อตนะครับนะครับส่วนล็อกเนี่ยมันก็เป็น combo แร่หนืดอยู่แล้ว นะครับมีตัวไหนอีกส่วนใหญ่ก็จะเห็นกันอยู่ประมาณนี้แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆบน top ตำนานครับแต่ถ้าเป็นลีกพวกเราเนี่ยมันจะมีตัวเพิ่มเติม อันนี้เหมือนกันโหนี่เหมือนเลยครับ พิชเชอร์นะครับยมทูตนะครับ ปูนะครับ นะครับส่วนใหญ่ก็จะแบบแทรกเข้ามาแบบเล็กๆนะโอ้ยมีเดียโบแปลกตาอยู่กันนะเนี่ย ใช้เดียโบนะครับทีมนี้ปูนะครับพิชเชอร์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าในภาพรวมนะครับเพราะว่าเราจะอิงตำนานอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะว่าตำนานเขาเปลี่ยนทีมเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนทีมไปเปลี่ยนทีมมานะครับเขาตัว max หมดนะเขามีเกียร์ตึงๆนะครับมันไม่เหมือนพวกเรานะที่เราจะต้องใช้ Ranger นะครับที่แบบว่าเฮ้ยแค่เนี้ยมันก็โหดพอแล้วในลีกของเราเดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับว่าเฝ้ารอตัวไหนกันอยู่ครับสำหรับ Ranger โคตรมืดนะครับ ไปกันที่ตัวแรกนะครับวันนี้รีวิวอาม่าไปแล้วครับอาม่ากับโยมิถือว่าเป็น Ranger แสงมืดคู่แรกของเกม Ranger นะครับซึ่งก็ 5 ปีแล้วนะเรียกได้ว่า 5 ปีนะครับ ทั้งโยมิทั้งอาม่าครับเป็น Ranger ที่อยู่ใน plan เพราะว่าเดิมเนี่ยตอนแรกไม่ได้อยู่ใน plan นะแล้วเขาก็ใส่เข้ามาเพราะเห็นว่ามันเป็น Ranger คู่แรกของเกม Ranger นะครับก็ยังอยู่ใน plan นะเป็น Ranger แสงมืดตัวเก่าทำ9ดาวอย่างที่บอกครับมาตอนไหนก็เห็นตอนนั้นทั้งอาม่าทั้งโยมินะก็อยู่ใน plan เช่นเดียวกันครับตัวนี้เหมือนกันกับอาม่าเลยครับว่าผมก็มองว่ามันก็ยังใช้งานแบบมีประโยชน์เรียกได้ว่ายังมีประโยชน์อยู่ในยุคปัจจุบันสมมุติว่าเปิดได้เวล140เนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีลาสใช่ไหมแล้ว skill ทั้ง2 skill ของเขาเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ buff ก็ดีนะครับส่วน damage ก็ไม่ทะลุมืดเรารู้กันอยู่แล้วครับตัวทะลุน้อยมากเหมือนเขาตั้งใจทำมาเป็นประมาณนี้นะครับคือเรียกได้ว่าตัวเนี้ยใช้เวล140แล้วก็มาตายแล้วก็มาลาด buff ป้องกันกลุ่มอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้หรือจะใช้เป็น combo ทางแร่หนืดก็ใช้ได้นะมันติดแค่ว่า Ranger มันเก่าแล้วก็ไม่ทะลุแค่นั้นเองนะครับอันตัวต่อมานะก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมพูดตั้งแต่วันแรกเลยเพราะว่าผมเปิดได้ที่ ID หลักแล้วก็แบบอ่าน skill เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยมันน่าจะดูเจ๋งอยู่เหมือนกันนะแม้ว่า Ranger ครับ damage จะเป็นเพียงแค่ damage พิษนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแสงเป็นไร้ธาตุด้วยซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาม่ามันโหดมากๆไม่ได้ช่วยอะไรเลยผมทดสอบแล้วเนี่ยตัวนี้คือเรียกได้ว่าไม่มีอะไรดีจริงๆเลยมีดีแค่ combo ตัวหนืดนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีคนตั้งฉายาผมไม่ได้ตั้งนะเขาตั้งว่าซัลลี่รถขนขยะซึ่งมันแบบไม่ดีจริงๆตัวนี้คือเรียกได้ว่าจับมาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยครับน้อยมากๆที่จะใช้ประโยชน์จากตัวนี้นะ ส่วนตัวต่อมาครับอลิสติกิตัวนี้ผมมองว่ายังมีประโยชน์อยู่สำหรับผู้เล่นมือใหม่ไต่ดันยากไต่หอคอยนะครับหรือแม้กระทั่ง PVP ในลีกที่ไม่ได้สูงมากนักเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นตัว reset reset skill เนี่ยถ้า reset ในลีกล่าง reset ในพวกด่านต่างๆนะครับมันจะช่วยทำให้ Ranger ออก skill ซ้ำรัวๆนะยิ่งไปเล่นด่านปกตินะครับมีตัวดาวินชีอย่างนี้นะเกิดประโยชน์มากๆตัว reset เนี่ยยังไงก็ใช้ได้ดีเหมือนล่าสุดผมเพิ่งรีวิวไปแล้วใช้ทีมมืดไปทดสอบแสงใช่ไหมแล้วผมใช้ติกิกับพวกเจมม่วงกับพวกอะไรพวกนี้ พวกสล็อตอย่างเงี้ยคือเรียกได้ว่ามันก็ยังออก skill ป่วนได้แบบ ป่วนได้มากๆเรียกได้ว่าถ้า PVP นะลีกไม่สูงผมมองว่าเวล140ยังใช้ได้ดีนะครับ ตัวบินก็เป็นส่วนของตัวบินนะก็ถ้าเป็นบินแสงมืดก็อย่างที่ผมบอกว่าผมจะเน้นให้บ้านภาคพื้นมากกว่าถามว่ามันใช้ดีไหมมันใช้ดีมากๆนะครับเพราะเป็นตัวบินที่ก็ตีค่อนข้างจะแรงครับแล้วก็มีอมตะให้ตัวมันเองด้วย นะตัวบินตัวกันบินผมจะ ละเว้นเอาไว้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับตามความชอบเช่นเดียวกันตัวกันบินนะมันก็พอจะใช้ได้นั่นแหละนะครับส่วนตัวนี้นะครับใน ID 2เนี่ยใครติดตามผมมานานจะเห็นเลยนะครับว่าโหเป็น Ranger ที่แบบอ่าน skill กับ status คือ status ตอนนั้นน่ะมันเป็นตัวที่อันดับต้นๆเลยติด1ใน3เป็นตัวที่ status ดีมาก skill ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับก็อย่างที่บอกนะครับมันติดแค่ตรงไม่ทะลุนะฝั่งทางมุดนะครับนะครับว่า combo อะไรดีหมดทุกอย่างครับแต่พอใช้จริงง่อยกระลอกมากๆพลังชีวิตที่ดูเหมือนเยอะมากก็ไม่ได้ถึกอย่างที่คิดเรียกได้ว่าเป็นตัวที่นำมาเป็นกระสอบทรายนะครับของ ID 2 ผมเนี่ยทดสอบทีไรเนี่ยเอาตัวนี้ต้องเอามาเป็นกระสอบทรายครับปรากฏว่าแบบใช้ไม่ดีเลยแต่พอหลังจากนั้นหลายเดือนอยู่เหมือนกันเกมก็ buff ขึ้นมาครับก็ใช้ดีขึ้นมาจนแบบว่า top ตำนานก็มีการนำมาใช้อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ปัจจุบันก็อย่างที่บอกการใช้งานมันก็อยู่ที่กลางๆนะไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรเป็นพิเศษคือ damage ก็ไม่ทะลุครับ buff ก็โอเคนะก็เป็น buff พื้นฐานอมตะเกราะเลือดแล้วก็วิ่งไว combo ตัวหนืดก็ไม่ได้ติดตัวหนืดดีด้วยนะ ซึ่งในคลิปอาม่าอธิบายไปแล้วนะเรื่องของการติดตัวหนืดนะครับก็เป็นตัวที่ อาจจะแบบเวล140เอามา buff วิ่ง buff อมตะอาจใช้ชั่วคราวไปแล้วกันนะอันตัวต่อมานะครับเจม่วงเนี่ยถือว่าเป็นโอ้ ID นี้ผมมีแต่ว่า <laughs> ยังไม่ได้ปั้นใช้นะID 6ผมเปิดได้ตอนไหนก็ไม่รู้โอ้โห Ranger นี่ยังงงอยู่เลยนะมีครับแต่ว่าไม่ได้ปั้นมาใช้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับทีมครับคือเจม่วงครับเป็นตัวที่มันโกงมาตั้งแต่แรกๆนะครับแต่ว่าการที่มันอยู่ไม่ได้เพราะว่า มันมีตัวธาตุแสง damage ลึกๆพวกเจสสิก้าแสงแล้วมาเป็นบาวล็อกอีกเนี่ยไอตัวพวกนี้มันก็เลยใช้งานยากแต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันเปลี่ยนร่างแม่นมากอย่างที่บอกผมเพิ่งรีวิวล่าสุดตัวนี้ไปนะ patch เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยมันทำให้ Ranger ทางตัวป่วนใช้ดีมากๆไม่ต้องมีเกียร์ตี skill โดนแน่นอนมันจะมีช่วงหนึ่งนะที่แบบพอโดน nerf มาแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเกียร์ตี skill โดนแน่นอนเนี่ยมันเปลี่ยนร่างน้อยมากคือเปลี่ยนแบบขยักขย่อนนะเปลี่ยนแบบว่าทีละตัวสองตัวตัวข้ามตัวอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือมันเปลี่ยนค่อนข้างจะดีมากเรียกได้ว่า เป็นตัวป่วนที่ใช้ดีนะตัวนี้ผมมองว่า ถ้าจะใช้เวล140ไปช่วยในโหมดอื่นๆหรือ PVP เนี่ยหลีกไม่สูงเนี่ยมันก็ได้นะครับถ้าจะปั้น max มันก็ดีแต่ต้องคิดนิดนึงว่า ภาคพื้นของเราเนี่ยมันมีตัวครบทางหรือยังมันมีตัวช่วยตัวป่วนตัวอะไรในทีมเนี่ยครบหรือยังแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยก็ปั้น max มาเสริมได้ผมมองว่าก็ยังเป็นตัวที่ใช้ได้ดีปัจจุบันนะลีกเพชรลีก Master เนี่ยการเปลี่ยนร่างของ gem ม่วงผมมองว่าใช้ประโยชน์ได้อยู่นะ แล้วก็เป็น combo แร่หนืดด้วยนะ combo ของแสงมืดเนี่ยเราต้องดูกันเป็นพิเศษเพราะว่าแต่ละตัวก็จะมี combo ที่แตกต่างกันนะครับ สล็อตครับคือนะครับสล็อตเนี่ยบน top ตำนานเนี่ยจะถูกใช้เยอะมากกว่า gem ม่วงมากๆนะครับแต่ว่าในลีกล่างๆเนี่ย สัก Master ลงมาถึงเพชรเนี่ยผมมองว่าผมจะเห็น gem ม่วงแล้วก็เห็น gem ม่วงใช้ประโยชน์ได้เยอะนะซึ่งตัวนี้เนี่ยประโยชน์มันก็จะค่อนข้างเฉพาะทางเพราะว่า summon ของเขาเนี่ยมันจะออกไปขวางมันจะไม่เหมือน gem ม่วงนะคือด้วยความที่ว่า gem ม่วงที่ผมมองว่ามันใช้ดีเพราะว่ามันข้าม3แล้วทุกวันนี้ก็ยังข้าม2ข้าม3แบบเป็นหลักอยู่นะครับก็คือเรียกได้ว่าเปลี่ยนร่างแบบค่อนข้างจะลึกนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น summon slot ออกมาขัดขวางนะครับซึ่ง summon slot เนี่ยมันก็ไม่ได้ถึกเหมือนเดิมแล้วแต่ว่ามันป่วนได้นะเพราะว่า summon มันเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ stun ด้วยแล้วก็นานด้วยนะเรียกได้ว่าตัวนี้นะครับบน top ตำนานก็มีการนำมาใช้ค่อนข้างจะเยอะมันติดตรงที่ว่าพอ last ปุ๊บเนี่ยมันไม่ค่อยออก summon slot เท่าไหร่ออกน้อยนะแล้วก็เป็น combo แร่หนืดนะตัวนี้มี9ดาวนะก็ถ้าเกิดส่วนใหญ่ที่เขาใช้เนี่ยผมมองว่า ร่างโคลนอย่างนี้นะครับหรือว่าต่อต้านลำนำอย่างเงี้ยก็จะมีการนำมาใช้ครับถือว่าเป็นตัวป่วนที่ต้องเลือกเอา ว่าชอบทางไหนนะครับหรือจะใช้ไปเลยนะครับก็สามารถใช้ได้เช่นแบบจะป่วนหมดเลยอาจจะม่วงก็อยากจะใช้สล็อตก็อยากจะใช้นะยังเป็นตัวที่บน top ตำนานยังใช้อยู่นะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเจอเบลล็อกนะครับก็จะโดนล้วงลึกหายได้อยู่เหมือนกันครับตัวต่อมาครับมูนเยลลี่ครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวลำนำมันเป็นตัวลำนำที่ PVP เมื่อก่อนนะใช้ประโยชน์ได้ดีแล้วมันก็มี bug ด้วยนะครับทำให้ตีป้อมแตกนะคือพัดไปตัวลำนำเนี่ยมันเข้ามันถูกพัดกลับมาเนี่ยแล้วมันคาอยู่คาป้อมทำให้ป้อมตัวเองแตกได้มันมี bug ที่แบบว่าทั้งมีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์ในทางเดียวกันครับคือตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนผมจะเอาไว้เล่นนะครับในส่วนของ ด่านยากนะหอคอยใช้ไม่ได้หอคอยลำนำใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยนะครับด่านยากจะใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆซึ่งตัวนี้นะถ้าใครติดด่านยากเป็นมือใหม่ครับเวล140ก็ใช้ได้ส่วนจะปั้น max เนี่ยผมมองว่าอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแม้ว่ามันจะมีตัว9ดาวนะผมก็มองว่ายังไม่ต้องรีบก็ได้มั้งตัวนี้นะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับหลักๆก็คือ จะเน้นลำนำเป็นหลักซะมากกว่าอื่นๆผมไม่ค่อยสนใจผมสนใจลำนำนะครับซึ่งใช้ได้นะ นะถือเป็นตัวป่วนที่นำมาใช้ได้แต่ผมเจอ PVP จะไม่ค่อยกลัวถ้ามี damage แสงนะครับ รอนการบินนะมานะครับเพราะว่าเป็น Ranger ปีใหม่หรือเปล่าอ๋อปีใหม่ก็มาได้ไม่เกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับก็การบินตัวบินการบินนะก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับต่อมานะครับนาฬิกาปู่นะครับ รีวิวล่าสุดประมาณสักเดือน2เดือนครับโดน nerf ไปแล้วแต่ก็เป็นการ nerf ที่ยังเหนือกว่าชาวบ้านอยู่นะครับก็เรียกได้ว่า nerf แล้วก็ยังฆ่าไม่ตายคือก่อนโดน nerf อ่ะมันเป็นตัวที่คนบ่นมาเยอะมากในกรณีที่ไม่มีแล้วไปเจอนะเพราะว่าฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตายครับคือตอนนี้พอจะฆ่าได้บ้างแต่ก็ยังถึกอยู่นะครับแล้วก็ยังเป็นตัวที่บน top ตำนานก็ยังใช้กันเยอะนะครับตัวนี้ก็ damage stun ครับขัดขวาง heal นะครับ อมตะเกาะเลือดวิ่งไวตัว buff วิ่งนี่คือใช้ประโยชน์ได้หมดนะมาเล่นด่านวงด่านวิ่งเนี่ยตัวพวกนี้ใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับแล้วเป็นตัวไฮบริดนะครับก็คือความสามารถ hyper เนี่ยมันเป็นตัวหนืดนะครับส่วนความสามารถ9ดาวนะครับถ้าสมมติได้ร่างโคลนมันก็จะไปเสริมตัวหนืดนะครับแต่ถ้าเกิดได้หยุด5วินาทีมันก็จะเป็นไฮบริดเลยเป็น combo ที่มันเข้ากันมากคือหยุด5วินาทีกับตัวหนืดบน top ตั้งนานจะเจอเยอะมากนะมาส่วนความสามารถที่เริ่มตั้งแต่ร่างต้นนะก็คือจะไม่โดนเปลี่ยนร่างตัวนี้จะไม่โดนเปลี่ยนร่างนะ ใส่เกียร์ไงก็เปลี่ยนไม่ได้ครับเพราะว่าโดนความสามารถต่อต้านแบบ 100% นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่บน top ใช้เยอะมากตัวนี้ยังใช้ดีอยู่นะถ้าจะทำเป็น9ดาว max ก็มันจะเป็นตัวกลางๆนิดนึงคือด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวครบเครื่องมันจะเป็นตัวที่ไปเด่น combo ความสามารถซะมากกว่านะฉะนั้นเนี่ยการหวังผล damage ไม่ได้ครับฉะนั้นเนี่ยจะปั้น max อย่างที่บอกนะมันต้องดูนิดนึงว่าทีมเราขาดประเภทไหนอยู่นะครับตัวต่อมาครับไอ้ไว้นะครับไอ้ไว้เนี่ย เปราะบางสุดๆทุกวันนี้ก็ยังเปราะบางสุดๆการใส่เกียร์ตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นแบบปล่อยตัวไวนะครับแล้วก็ ลดแรกเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันมีดีตรงที่ว่ามันมี last นะครับแล้วก็เป็น damage 2 skill แค่ทะลุ skill เดียวนะอันนี้ถือว่าเป็นธาตุมืดตัว damage ตัวแรกๆอัตตัวแรกเลยไหมที่แบบเป็น damage ทะลุนะ ซึ่งทะลุใน skill ที่2ครับมันก็เลยเอาไว้เจาะเกราะนะครับนะครับของสายพลังยิ่งไปเจอธาตุแสงสายพลังเนี่ยไอตัวนี้ช่วยได้คือช่วยได้ดีจริงๆเพียงแต่ว่ามันมีประโยชน์แค่นั้นจริงๆคือเอาไว้จัดการตัว สายพลังธาตุแสงนะครับหรือสายพลังอื่นๆก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่ตัวนี้เขาจะเอาไว้จัดการสายพลังธาตุแสงกันถ้าต้องการก็ใช้ได้ก็จะมีประโยชน์แค่ตรงจุดนั้นแหละนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ถ้าเกิดได้ร่างโคนนะเป็นคนบวกก็จะติดดีเป็นพิเศษนะครับก็จะค่อนข้างใช้ดี แต่มันเฉพาะทางอย่างที่บอกนะครับคือไม่มีก็ได้นะในลีกที่ยังไม่สูงมากนักเนี่ยไม่ได้เจอพลังแสงตึงๆเนี่ยไม่มีก็ได้เอาตรงๆนะแต่ถ้าเกิดถึงจุดที่จำเป็นต้องใช้ก็ใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับตัวพิเจอร์เห็นนะเมื่อกี้นะครับใช้กันเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่มันใช้ภาพรวมได้ค่อนข้างจะดี damage ก็ไม่ได้หนักนะครับ ไม่ได้ทะลุด้วยนะแต่ว่า stun กับกระเด็นก็ ช่วยได้ดีนะครับมา buff ก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะครับอมตะหลบ skill ครับกับ reset skill เป็นอีกหนึ่งตัวนะ reset skill ครับตายแล้วลาดนะครับ combo ตัวหนึ่งนะครับมาความสามารถ9ดาวนะ นะครับร่างโคลนบวกก็น่าสนใจนะครับที่เหลือคือก็จะเป็นความสามารถรองๆนะครับ ต่อมาครับตัวของมูลหุ่นไลกาบนท็อปตำนานเนี่ยถูกนำมาใช้แป๊บนึงเท่านั้นแล้วก็หลุดทีมเพราะว่าประโยชน์มันก็มีอยู่ ประมาณนั้นจริงๆนะนะครับโอเค buff เป็น buff ที่ดีนะครับแม่นยำ skill ใช้ skill heal เลือดก็ดีหลักๆตรง heal เลือดนะแล้วก็ใช้ skill นะครับ ส่วนตัวนี้ครับก็เป็นตัวลำนำ stun ทะลุครับก็จะคล้ายๆตัวของ มูนเยลลี่นะครับที่เราเอาไปเล่นนะครับในส่วนของด่านยากได้ดีหอคอยไม่ได้ PVP เนี่ยติดดีมากตัวเนี้ย PVP ลำนำติดดีมากๆผมมองว่าตัวนี้นะนะครับผมชอบนะตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะชอบเพียงแต่ว่าประโยชน์มันเฉพาะทางจริงๆนะครับส่วนความสามารถนะความสามารถเริ่มต้นนะครับก็คือสร้างร่างโคลนนะครับสร้างร่างโคลนเนี่ย Ranger จะติดความสามารถ hyper นะครับเพราะว่ามันจะโคลนตัวเองออกมา2ตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้นับ แร่ธาตุใช้เพิ่มนี่ตามที่เขาเขียนนะครับแล้วก็เหมือนเป็น Ranger 2ตัวตามปกติแต่ว่าไม่ได้เสียแร่เสียอะไรครับร่างโคลนก็จะติดความสามารถได้นะครับซึ่งมันก็ติดตัวเองออกมาเยอะแล้วพอมันติดตัวเองออกมาร่างโคลน2ตัวใช่ไหมมันอาจจะติดนะครับโคลนนิ่งเพื่อนโคลนนิ่งเพื่อนจะไม่ติดความสามารถ hyper อ่านตามนี้ดูก็ได้นะไม่โคลนตัวบินตัวกันบินนะครับไม่โคลนความสามารถ hyper แต่โคลนเพื่อนออกมาเฉยซึ่งก็จะเน้นโคลนเพื่อนที่เป็นตัวใช้ skill เน้นใช้ skill นะฉะนั้นเนี่ยการมีมูลหุ่นไร้กาเนี่ยปล่อยมูลหุ่นไร้กามา1ตัว Ranger อาจจะเปลี่ยนเป็น4ตัวได้เลยในช่วงที่เกมมัน buff นะถ้าไม่ buff ก็จะตามสภาพนะครับถ้าเป็นช่วง buff นี่1ปล่อยออกมาได้ถึง4เพราะว่าโคลนตัวเอง2นะครับแล้วก็ติดโคลนนิ่งเพื่อนอีกเป็น4นะครับ มันก็จะมีประโยชน์แค่ตรงนี้แหละถ้าช่วงไหน buff เดี๋ยวก็คงจะเห็นตัวนี้กลับมาใช้นะแต่ผมก็อย่างที่บอกใช้นะครับใน ID ที่ไม่ได้อยู่ดีสูงเลยมากมายนะก็ถือว่าเป็นตัวที่นำมาใช้ประโยชน์ในทีมได้เยอะนะครับส่วนตัวสุดท้ายอันนี้ก็มานะ มันอยู่ในตู้กาชานี่วะ มันอยู่ในตู้กาชาอยู่แล้วไอตัวนี้เป็น Ranger กันบินปีใหม่เอาโอเคอยู่ในตู้อยู่แล้วนะ ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเปิดในตู้โคตรมืดเนี่ยมันก็ต้องอยู่ดิเพราะว่าเป็น Ranger ของตัวในเดือนนี้อันฉะนั้นตัวนี้ก็จะอยู่ในตู้ด้วยนะ ในตู้โคตรมืดนะส่วนตัวมืดล่าสุดครับก็อย่างที่เห็นนะว่าบนท็อปตำนานเนี่ยขึ้นอยู่กับทาง combo ขึ้นอยู่กับการใช้ประโยชน์ในบางจุดตัวนี้ผมทดสอบล่าสุดแล้วเนี่ยก็ยังถือว่ามีความเปราะอยู่ดีนะเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกตัว tank support เนี่ยที่แบบยืนเลย100จุดมานิดนึงประมาณ100ถึง200ประมาณนี้เป็น tank support เนี่ยมันจะไม่ได้ถึกเหมือนกับตัวแทงจริงๆนะนะครับแต่ว่า skill ของมันนะครับนี่เป็นตัว damage ได้นะครับ damage ทะลุด้วย damage ทะลุใบติดดีมากตัวเนี้ยนะ คือตอนนี้มันคงยัง buff อยู่แหละนะครับผมก็ใช้อยู่มันก็แบบเฮ้ยมันใบค่อนข้างจะดีมากนะครับแล้วก็ summon ของมันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะป่วนได้ดีนะครับส่วน buff นะครับก็อมตะกับหลบ skill ไม่ค่อยมีอะไรนะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นกันที่ skill 1ก็คือใบกับ summon นะครับแล้วเป็นตัวที่ไม่ได้ buff หน้าป้อมนะเพราะว่าเขาต้องการให้ติด barrier สมบูรณ์แบบเรียกได้ว่าปล่อยออกมาครับมีโอกาสติดอยู่เยอะครับเป็น combo ทางแร่นืดนะใช้ก็ เป็น combo ก็ใช้ได้ครับส่วนความสามารถเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เลือกได้หลายอย่างเลย ทุกอย่างเลยก็ได้นะมันก็ใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ตามล่ากันเยอะสำหรับคนที่ combo ทิศทางไหนนะครับก็ไปเลือกทางนั้นนะครับหรือจะใช้ทาง skill อะไรเป็นพิเศษก็ต้องดูนะฉะนั้นเนี่ย Ranger แบ่งประเภทก่อนนะครับว่ามันเป็นประเภทไหนนะครับซึ่งตัวมืดเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี damage แบบจ๋าๆสักเท่าไหร่นะครับอย่างตัวไอไว้นะครับก็เรียกได้ว่ายังเป็น damage ที่เฉพาะทางไปหน่อยนะเพราะว่าเขาจะเน้นจัดการให้แบบเห็นภาพพจน์ชัดเจนนะเห็นผลชัดเจนนะครับก็จะไปยิงตัวพลังแสงซึ่งจริงก็มันเยอะนะอาจจะเจอมายากลนะบนท็อปตำนานเนี่ยมายากลเจอเยอะนะครับอดูบิสอะไรประมาณนี้นะก็ไว้ตีเจาะ โดยตรงนะครับนอกนั้นเนี่ย Ranger ทางป่วนก็จะเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวที่ผมจิ้มหลักๆนะที่แบบว่าค่อนข้างจะชอบแล้วก็อยากได้ยิ่งมีทาง combo ด้วยครับปูนะครับใครเล่นทางตัวหนืดนะแล้วก็ ไฮบริดนะครับ9ดาวนะบอลลูนได้หยุด5วิธีจะใช้ค่อนข้างจะดีนะเป็นตัวที่ใช้ภาพรวมได้ดีนะได้ดีนะครับพิเจอร์เหมือนกันเป็นตัวใช้ภาพรวมได้ ดีนะครับตัวนี้อย่างที่บอกว่าผมก็ชอบเหมือนกันนะถ้าลีกแบบไม่ได้สูงมากแต่เท่าต้นนานเขาไม่ใช้เพราะว่า Ranger มันเยอะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคือยังใหม่อยู่ครับก็เลยใช้ดีครับอันนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางป่วนนะครับที่ ผมชอบสล็อต ด้วยความที่ว่ามีอยู่ ID เดียวนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่เจมม่วงเนี่ยก็ใช้ทีไรก็ยังใช้ก็ยังชอบอยู่นะครับนอกนั้นก็อ่านตัวลำนำนะไปใช้ประโยชน์อื่นๆได้นะreset นะ reset skill ก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้อ่ะเพื่อนๆนะ รอมืดตัวไหนอยู่มาบอกกันสักนิดนึงครับชอบ Ranger ธาตุมืดตัวไหนนะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอ่ะก็เน้นย้ำครับเดี๋ยวตู้นะโคตรมืดนะจะมาวันศุกร์ที่ 19 ตอน 10 โมงเช้าแล้วก็โคตรแสงก็ bye bye นะมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับแสงมืดเป็นยังไงกันบ้างมืดเราตัวไหนกันอยู่นะครับถ้านะ ruby หมดตัวกระชากหมดอยากได้ Ranger อยากได้เกียร์นะครับอยากตำแพ็คนะผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30%นะทาง ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับนะครับถ้าอยากเติมถูกนะต้องหา iPhone ในแผ่นมาเปิดกระชากกดรับ ruby ครับ ruby เติมจากระบบไหนจะอยู่ที่ระบบนั้นครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆด้วยเกมดังทั้งนั้นเลยนะตอนนี้นับเกมอื่นก็เติมถูกมากๆครับใครสนใจครับ เดี๋ยวแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%กดติดตามร้านค้าไว้ เวลามีโปรโมชั่นดีๆ จะได้ไม่พลาดการเติมนะครับพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับมาคอมเมนต์บอกกันนะ รอมืดตัวไหนกันอยู่ครับ ชอบมืดตัวไหนครับ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ เพื่อจะให้เพื่อนๆนะอื่นๆนะครับประกอบกันตัดสินใจว่าเอายังไงดีวะโคตรแสกโคตรมืด collabo ครับมากันแบบติดๆรัวๆเลยทีเดียวนะเกียร์ก็เหมือนกันนะเกียร์ปีใหม่เกียร์ collabo ครับโอ้โหเรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ